ขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆสักร้านละกันนะครับ ร้าน Over Top Up นะฮะ มีบริการรับเติมเกมมือถือมากมายนะครับ ราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ และยังมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกปลอดภัยนะครับ ต้องร้านนี้เลยนะครับ ใช้แค่เพียง ไอ ดี Garena และ ไอ ดี Facebook นะฮะ ใครสนใจนะครับ คลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ร้านเติมเกมต้อง Over Top Up เท่านั้นนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมหลายท่านด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำคลิปจำตามคำขอนะครับที่น้องๆเม้นมาเนาะว่าเออทำไมพี่ไม่ทำแบบคลิปแยกปืนแต่ละสายเลยว่า ห้า กระบอกในสายนี้ SMG เอ อาร์ อะไรเงี้ยว่าไหนแม่งดีที่สุดนะครับ ก็ผมก็ลืมไปเลยนะครับ เพราะว่าทำอะไรโอ้โหคอนเทนต์เราต่างๆมากมายเนาะเพราะช่วงนี้เกมเราเอา skin นู่น skin นี่เข้ามานะครับ ก็แบบว่าคล้ายๆเดิมแหละนะ แต่ว่ามันน่านำเสนอให้คุณผู้ชมนะครับ ก็เลยเอามาลองเล่นให้ดูก่อนนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ชม patch note นะครับ เรียกว่า patch note เอ่อซีซั่นที่จะถึงนี้ในอีก สอง วันวัน สอง วันนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัว i มุมขวาบนไว้ให้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ ครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ห้า กระบอกที่ดีที่สุดของสาย SMG ที่ผมจัดมาในซีซั่นที่ ห้า และซีซั่นที่ หก ที่ใช้ได้นะครับ บอกเลยว่าจะมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้มีกระดานมานะครับนะ Down to Life Mystic Drop นะครับ การกลับมาของ cbr4 Amoba นะครับ เป็น cbr4 สีแดงนั่นเอง พี เก้าสิบ แดงนั่นเองนะครับ ใครที่เกลียด skin นี้นะ บอกเลยผมก็เกลียดนะครับ เพราะผมไม่มีหนึ่งเลยเวลายิงเนี่ย ใครอัพปืนไปจนถึงแบบไอเอฟเฟกที่มันมีไอปลาหมึกอ่ะ มีพวกปรสิตออกมาจากท้องอ่ะโหบอกเลยโคตรแบบขยะแขยงมากนะครับ ใครที่กลัวของกระดึบกระดึบนะ ผมบอกเลย โดนยิงทีนี่ขนรักแร้ลุกเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือปืนซีรีส์ Black Gold กลับมาแล้วครับผมซีรีส์ Black Gold นะครับมีอ่ามีขวาน มีมอไซค์มี A มี เอ เอส เอ็ม สิบ นะครับ มี Trophy System นะครับ Arctic ห้าสิบ แล้วก็ เอ็ม โฟร์ นะครับ Token Chaser นะครับหนึ่ง หนึ่งรอบนะครับ หรือ สิบ ครั้งแรกเนี่ยสองร้อย ซี พี นะครับ ก็ตีไปสักครั้งละ ยี่สิบ ซี พี คุ้มเอาเรื่องนะครับ เติมผ่าน Over Top Up นะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ มี โอ้โห ซีรีส์ Black Gold ซีซั่นนี้ไม่มี เค เอ็น สี่สี่ เนาะแต่เป็นผมไม่รู้ว่า Black Gold อันใหม่หรือเปล่านะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์นะครับผมนะ อันดับที่ ห้า นะครับผมจะให้เป็น chicom นะครับทำไมต้องให้เป็น chicom ปืนแม่งดีเหรอพี่ พี่บอกมันกากไม่ใช่เหรอทำไมไปดูหลายช่องเขาบอกมันกาก ใช่ครับ แต่ก่อน สามสี่ ซีซั่นที่แล้วแม่งกากมากแทบไม่มีประโยชน์ใน meta เลย สมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมเล่นได้โกงสุดๆ แต่ทำไมไม่มีคนเล่นหนึ่งเลยปืนสาย burst การเล่นยากของมัน มันต้องใช้ skill play ส่วนตัวของผู้เล่นสูง โดยที่ว่าคุมแรงดีด เข้าใจในตัวปืน คุ้นเคยกับตัวปืน ถ้าคุณฝึก chicom สักหนึ่งอาทิตย์ ผมบอกเลยคุณยิงสู้ปืนใน meta ได้สบายๆนะครับ ย้ำว่าสบายๆ แต่ถ้าเจอ meta อย่าง cbr4 mac สิบ นะครับ Oden เอ็ม สิบสาม ไคโลฮุกเกอร์ อะไรพวกเนี้ย ที่มันยิงแบบ ตัวกระตุกแบบอย่างนั้นอะผมก็บอกเลยว่าคุณผู้ชมก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ด้วยความมันเป็นปืน burst mode นะครับระยะ สิบ สิบห้า เมตรนะครับสามนัดตายนะครับที่อกปืนนี้นะครับโกงมากนะครับเอ่อเรียกว่า มันเป็นพ่อของฟาโลแล้วกันนะฟาโลเป็นลูกนะครับแต่ เอ่อ chicom เป็นพ่อนะครับแต่ก่อนเนี่ย chicom แทบจะไม่มีบทนะครับตอนนี้มันมีบทผมมองว่าแม่งดีกว่าเจ้าฟาโลไปเรียบร้อยแล้วตรงที่ว่าหนึ่งเลยปืนมันไม่ได้มันปืนมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีดเลยนะฟาโลดีดกว่าเยอะนะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับที่ให้ chicom เป็นปืนสาย burst mode ที่ดีที่สุดในเกมแล้วกันนะครับที่ดีที่สุดในเกมนะครับถ้าเราไม่เทียบข้ามสายแบบไปเทียบกับ Swordfish อะไรประมาณนั้นนะผมให้ สาย burst ใน SMG ที่ดีที่สุดน่าจะเป็น chicom นะครับของแต่งตามนี้นะครับปืน burst mode เน้นระยะได้ดีที่สุดครับผมนะใส่ Marksman กับ Mono นะครับนอกนั้นก็แล้วแต่ถนัดนะครับแต่สองชิ้นนี้ Mono กับ โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะเป็นของแต่งที่ผมแนะนำให้ใส่ทั้งสองชิ้นนะครับนอกนั้นจะเพิ่มคล่องตัวจะเพิ่มนิ่งจะเพิ่มอะไรต่างๆแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ อ๋อเจ้าปืนอะไรวะ chicom นะครับประมาณนี้นะครับ อันดับต่อมาอันดับที่สี่ครับผมผมให้เป็น hg สี่สิบ ทำไมถึงให้เป็น hg สี่สิบ หนึ่งเลย hg สี่สิบ ซีซั่นหน้านะครับซีซั่นที่หก buff เพิ่มมาอีกครับผม ซีซั่นที่แล้วมันก็ buff มาแล้วซีซั่นหน้าแม่ง buff อีกนะครับในอีกสองวันข้างหน้าที่อัปเดตมัน buff อีกนะครับ โห buff damage buff ยิงตัวยิงอะไรแรงขึ้นอ่ะตาม step นะครับเพราะว่าปืนนี้ถามว่ายังเล่นได้ไหมตอนนี้เท่าที่ผมทำคลิปไปในซีซั่นที่แล้วหรือสองซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับใครรู้ช่วยไปเลื่อนดูแล้วก็มาคอมเมนต์บอกด้วยก็ได้นะครับนะถ้าว่างๆนะ มันเล่นได้ครับผมเล่นได้ดีนะครับแล้ว skin recent แต่ละกระบอกแม่งสวยด้วยไอ้ปืนนี้นะครับผมบอกเลยว่าแม่งสวยเอาเรื่องนะครับ ปืนเป็นปืนที่ดีครับผมอัตราลั่นผมให้ดีกว่าไบสันไปแล้วนะครับถ้าซีซั่นหน้า buff มาอะไรเรียบร้อยผมให้ดีกว่าไบสันแต่ไบสันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ากระสุนแม่งเยอะกว่า แล้วมันนิ่งกว่า ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือนิ่งแบบเห็นกว่านิ่งกว่าแล้วก็กระสุนเยอะกว่าแค่นั้นครับผมแต่ผมว่าเรื่องช่วงการยิงเรื่องระยะการยิงเรื่อง damage อ่ะ และยิงระยะไกลผมว่ายังไง HG มันก็ทำได้ดีกว่านะถ้าใน patch หน้าเทียบกับไบสันที่ไม่ได้ buff ไม่ได้ nerf นะครับ ให้เป็น hg สี่สิบ ประมาณนี้นะครับของแต่งตามนี้เลยนะครับก็ใส่ SMG อันนี้มันเร่งความคล่องตัวได้เท่าไหร่ทำเร่งความคล่องตัวได้แค่ไหนผมก็จะใส่สุดนะครับเพราะผมเป็นสายบุกนะครับใครที่เล่น SMG ส่วนมากจะเป็นสายบุกอยู่แล้วก็แต่งตามสายไปเลยครับผมอย่าไปแบบเปลี่ยนแปลงอะไรมันมากนะครับเพราะปืนนะครับถ้าเล่นอะไรตามธรรมชาติของมันอ่ะแม่งจะแสดงศักยภาพได้ดีอยู่แล้วนะครับที่ผมแนะนำในห้ากระบอกนี้เก่งทุกกระบอกครับผมอยู่ที่คนจะเลือกใช้นะครับของแต่งตามเมื่อกี้เลยนะครับ กระบอกที่สี่จบไปแล้วนะครับมากระบอกที่สามครับผมให้เป็นเอ่อ gks นะครับทำไมต้องให้เป็นปืนนี้ gks หนึ่งเลยซีซั่นซีซั่นนี้นะครับ ตอนที่มันอัพซีซั่นปัจจุบันซีซั่นห้ามาใหม่ๆผมจำได้ว่ามัน buff มาสามนัดตายนะครับถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้ว่าซีซั่นที่แล้วหรือซีซั่นปัจจุบันตอนนี้นะครับซีซั่นห้านะครับมัน buff มาสามนัดตายแล้วมันยิงได้ดีขึ้นถามว่ามันส่งผลอะไรหนึ่งเลย gks เป็นปืนที่นิ่งมากครับผม ปืนที่นิ่งมาก reload ได้ค่อนข้างที่จะไวในระดับหนึ่งนะครับคล่องตัวโอเคนะครับระยะยิงโอเคนะครับแล้วก็อัตราการลั่นสมดุลมากนะครับในปืนในผมให้สมดุลที่สุดในห้ากระบอกนี้แล้วนะครับนะสมดุลที่สุดนะครับในห้ากระบอกที่ผมแนะนำสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นจะเม้นยังไงผมไม่รู้แต่สำหรับผม gks ในห้ากระบอกที่ผมแนะนำนี้สมดุลที่สุดครับผม ตรงที่ว่าไปสายไหนแม่งสุดหมดไปสาย damage ก็สุดไปสายแบบระยะ damage นะก็สุดไปสายบุกก็สุด ไปสายแคมป์ยิงนิ่งๆยิงไกลๆก็สุดนะครับเพราะปืนมันสมดุลจะไปทางไหนแม่งดีหมดนะครับแต่สายที่ผมจะแจกของแต่งในวันนี้เป็นสายสมดุลนะครับก็คือ mono เพิ่มระยะครับผมทำให้มันห้าสิบแปดยิงได้เท่า เอ อาร์ เลยแล้วก็อันนี้จะใช้เป็นซูมไวก็ได้นะครับถ้าเน้นซูมไวเน้นแบบระยะเผาขนโยกเป็นอยู่แล้วโยกเก่งใส่ perk โยกใส่ perk เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ให้ใส่เป็นอ่านี้แทนนะครับ วาย เค เอ็ม Combat นะครับแต่ถ้าใครใส่ perk วิ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่เป็น วาย เค เอ็ม Light ครับผมนะมันจะช่วยทำให้โยกไวขึ้นอะไรขึ้นจะทำให้การเล่นดีขึ้นนะครับแล้วก็ใส่เป็น Sleight of Hand นะครับทำให้มัน reload ไวขึ้นนะครับแบบฟึบๆเสร็จเลยนะครับใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser นะครับเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็ซูมไวขึ้นนะครับแล้วก็นี่เลย Max สี่สิบ ประมาณนี้นะครับสำหรับ gks ให้ได้เลยว่าปืนสามนัดตายอ่ะมันมีไม่กี่กระบอกหรอกนะครับในสาย SMG นะครับก็บอกเลยว่ากระบอกที่ยกมาเนี่ยกระบอกนี้ใช้ได้ดีเอาเรื่องนะครับมากระบอกต่อมาอันดับที่สองครับเป็นเจ้า mac สิบ นั่นเองนะครับทำไมถึงให้เป็น mac สิบ หรอทำไมไม่ใช่ไม่ให้เป็นอันดับหนึ่งหรอพี่หนึ่งเลย mac สิบ โดน nerf ครับผมใช่ mac สิบ โดน nerf ทั้งใน เอ็ม พี ทั้งใน บี อาร์ นะครับในซีซั่นนี้นะครับซีซั่นปัจจุบันนะถ้าจำไม่ผิดนะหรือซีซั่นก่อนไม่แน่ใจนะครับโดน nerf มาในระยะ damage แบบหนักๆเลยนะครับยิงไกลมันไม่เวอร์แล้วคือมันได้แค่ระยะเผาขนจริงๆนะครับระยะกลางถ้าเปิดไม่ทันชาวบ้านเขาคุมปืนไม่อยู่ตายสถานเดียวครับผมใช่ครับตายสถานเดียวปืนนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณคุมอยู่ เก่งเท่หล่อเทพอะไรประมาณนั้นนะเล่นได้สบายครับผมแต่ด้วยเรื่องผมจะแนะนำประมาณแบบว่าห้ากระบอกเนี้ยถ้าผมจะเรียงอันดับจากคนฝีมือเท่ากันจับห้ากระบอกนี้ผมจะเรียงเลยนะครับว่าจับกระบอกไหนจะแสดงฝีมือได้เยอะกว่าอันดับต้นๆอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยก็จะแสดงฝีมือได้ค่อนข้างสุดกว่านั่นเองนะครับที่ให้เป็นอันดับสองเพราะว่าถ้าคุมอยู่คุมเลยคอยระยะกลางระยะไกลได้มันจบศัตรูได้พอๆกับแรกๆที่มาเลยนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นหนึ่งเลยปืนเนี้ยระยะเผาขนมันโกงตรงที่ว่ามันมีเพิ่มความไวนะครับอ๋อไม่ใช่อันนี้ดีกว่าของแต่งอันไหนวะนี่นี่นี่อันนี้นะครับผมมีของแต่งเพิ่มความไวกระสุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกเลยว่าพรึดหายเลยนะครับโคตรจะโกงเอาเรื่องนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า mac สิบ ของแต่งตามนี้ครับผมอันนี้เป็นสายบุกนะครับแล้วก็สายนี่สายยิงนิ่งเป็นกระบอกนี้เซตนี้นะครับแล้วก็สายสมดุลที่ผมชอบใช้ก็คืออันนี้เลยนะครับนะ มาอันดับที่สองจบไปแล้ว มาอันดับที่หนึ่งนะครับ เจ้า cbr4 ลูกรักของใครหลายๆคน ซึ่งเป็นลูกรักของผมด้วยในการไต่ rank Legend แบบโซโล่คนเดียวนะครับสองซีซั่นและที่ใช้ cbr4 ไต่ได้ easy มากนะครับ เจ้า cbr4 นะครับหนึ่งเลยปืนยิงสี่นัดตายครับผม อัตราการลั่นสูง แม่นยำดี อัตราการลั่นสูงแม่นยำดีกระสุนตรงคล่องตัวสูง ระยะยิงเยอะ ควบคุมเนี่ยแค่ สามสิบแปด แต่เล่นจริงๆ นิ่งโคตรพ่อโคตรแม่นิ่งเลยนะครับ บอกเลยว่าของแต่งเซตนี้ใช้กันทั้งเซิร์ฟนะครับ ใช้กันทั้งเซิร์ฟจริงๆนะครับ นักแข่งก็ใช้นะครับเซตนี้นะครับผม ยิ่งใครมี skin แดงหรือ skin Danger Close ที่ผมใช้เป็น skin ม่วงอันนี้นะครับ บอกเลยว่า skin แดงกับ skin นี้ scope มองง่ายสุดนะครับ แต่จะให้ scope อันไหนง่ายสุด ผมให้เป็น skin ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ scope มองง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็น dot เนาะ อันนี้ในนี้จะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าใครเคยดูคลิปผมก่อนๆเนี่ยจะรู้เลยว่า skin นี้แม่งมองง่ายกว่า skin แดงอีกนะครับ ซึ่งมี skin แดงกลับมาขายอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่า มันเอาใจแน่นอนอ่ะ เพราะว่าใครแม่งก็จับจับจับ cbr4 ใครที่แบบซื้อไม่ทัน แบบตอนมันเข้ามาเงินเดือนยังไม่ออกนะครับ สามารถมาจัดย้อนหลังได้นะครับ เติม ซี พี ผ่าน Over Top Up นั่นเองนะครับ ของแต่งที่ใช้ตามนี้นะครับสำหรับ cbr4 นั่นเองนะครับ และก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ ห้า กระบอกในสาย SMG ที่ดีที่สุดที่ผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับ เค เอส พี สี่สิบห้า ทำไมผมไม่พูดล่ะ โกไม่ใช่เหรอพี่ ปืนยังไม่เข้าครับผม คลิปนี้ถ้าปืนเข้าเนี่ย เท่าที่ดูอัตราการลั่นและ damage ถ้าเป็นไปตามค่าพลังจริงๆนะครับ ผมให้มาแทนเอ่อ gks ได้สบายๆ และสามารถสู้กับ cbr4 สบายๆ ถ้าค่าพลังตามนี้เล่นตามนี้นะ แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าเล่นจริงๆได้เท่าไหร่ เพราะระยะ damage มันค่อนข้างใกล้นะครับ อาจจะได้แค่ระยะใกล้ระยะกลางเหมือน mac สิบ ก็ได้นะครับ แต่ลั่นช้ากว่าแล้วก็เป็น สี่ สามนัดตายนั่นเองนะครับ แต่ mac สิบ จะลั่นไวแต่ก็ สี่ ห้า นัดตายนะครับ แลกกันไปแลกกันมานะครับ แต่จะถ้าโค่น cbr4 ลง เดี๋ยวผมจะมาเม้นในใต้เม้นคลิปนี้นะครับ ทีหลังนะครับว่าเออ เค เอส พี เข้ามาเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ